สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเกร็ดความรู้เล็กๆ จากหวายกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าหน้าหนาวอากาศแห้ง แต่ทำไมยังมีน้ำค้างแล้วก็หมอก วันนี้นะคะหวายจะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ หมอกนะคะเกิดจากไอน้ำที่กระทบกับความเย็นเหนือผิวดินในช่วงหน้าหนาวนะคะถูกกลั่นออกมาเป็นหยดน้ำเล็กๆค่ะ ซึ่งหากรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยจะกลายเป็นหมอกขาวบางๆค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าในทุกหน้าหนาวเนี่ยทุกคนนะคะจะได้เห็นหมอกในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าปัจจัยของการเกิดหมอกเนี่ยมีมากมายหลายปัจจัยเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปัจจัยที่จะทำให้เกิดหมอกได้นะคะ ก็คือบรรยากาศภายนอกเนี่ยต้องมีบรรยากาศที่สงบนิ่ง ไม่มีเป็นท้องฟ้าที่แจ่มใสไม่มีเมฆค่ะ ท้องฟ้าที่แจ่มใสไร้เมฆนะคะ จะทำให้ผืนดินเนี่ยคลายความร้อนออกมาค่ะ แล้วก็ไม่โดนเมฆเนี่ยสะท้อนย้อนความร้อนกลับไปนะคะ จะทำให้อุณหภูมิในผืนดินเนี่ยลดลง แล้วก็บริเวณรอบๆผืนดินเนี่ยคอยอุณหภูมิลดลงตามไปด้วยค่ะ ซึ่งพออุณหภูมิลดลงจนถึงจุดน้ำค้างนะคะ ไอน้ำในอากาศเนี่ยจะกลั่นตัวออกมาเป็นหยดน้ำค่ะ แล้วก็จะรวมตัวกันเกิดเป็นหมอกนั่นเองค่ะ ผสมกับอากาศนิ่งแล้วก็ไม่มีลมพัดด้วยนะคะ จะทำให้หมอกเนี่ยลอยอวนอยู่ในบรรยากาศ แล้วก็จะทำให้เรานะคะ เห็นว่าเป็นหมอกในปัจจุบันค่ะ หมอกนะคะจะเกิดจากปัจจัยหลักๆ 3 ประการด้วยกันค่ะ ข้อที่1นะคะ ความชื้นสัมผัสในบริเวณอากาศช่วงกลางวันสูง เราจึงจะมักพบหมอกบริเวณแถบบึง แอ่งน้ำ ป่าชื้นค่ะ จะพบมากนะคะในบริเวณอื่นค่ะ เพราะว่าบริเวณที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ เป็นบริเวณที่มีความชื้นสูงค่ะ ข้อ2นะคะ อุณหภูมิระหว่างช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนเนี่ยมีการแตกต่างกันมากค่ะ ก็คือช่วงกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิอาจจะลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องจากเมื่ออากาศเย็นนะคะ ความสามารถในการอุ้มความชื้นเนี่ยก็จะมีความลดลงตามไปด้วยค่ะ และเมื่อตกดึกนะคะ อุณหภูมิลดลงมากพอ ความชื้นในอากาศก็จะสูงแล้วก็ควบแน่นเป็นละอองน้ำนั่นเองค่ะ
ข้อ 3 นะคะ อากาศที่อยู่เหนือแอ่งน้ำนั้นๆ ต้องหยุดนิ่งและไม่ถ่ายเท แน่นอนค่ะว่าหากอากาศไหลถ่ายเทได้ดีละอองน้ำนั้นไม่มีทางควบแน่นกลายเป็นหมอกได้เลย เราจึงมักจะพบเห็นหมอกลอยต่ำๆเลียบผิวดิน ที่อากาศนิ่งกว่าอากาศเหนือหัวเราขึ้นไปเป็นหลายๆเมตร หรือมักจะพบหมอกในวันที่ลมสงบมากกว่าวันที่ลมกระโชกแรงค่ะ
มาในส่วนของทำไมถึงเกิดน้ำค้างนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมินะคะจะลดต่ำลงค่ะ ถึงจุดน้ำค้าง จะทำให้เกิดไอน้ำจะทำให้ไอน้ำเนี่ยกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำนะคะ แล้วก็จะไปเกาะตามใบไม้ใบหญ้าให้เราเห็นที่เรียกว่าน้ำค้างในยามเช้าค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิที่ลดต่ำลงมากๆ จนถึงจุดเยือกแข็ง น้ำค้างที่เกาะแวววาวอยู่บนกิ่งไม้เนี่ยจะจับตัวเกาะเป็นน้ำแข็งค่ะ น้ำค้างที่เกาะแวววาวบนผืนดินนะคะ จะเปลี่ยนเป็นหยดน้ำแข็งค่ะ แต่ใช่ว่าน้ำค้างเท่านั้นนะคะ ที่จะจับตัวเป็นหยดน้ำแข็งในจุดเยือกแข็ง หากไอน้ำที่ล่องลอยกลางอากาศกลายเป็นหยดน้ำแข็งได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำมาก่อนทำให้เราเนี่ยเห็นน้ำแข็งวิบวับ เกาะบนยอดเขาสูงๆหรือว่าเกาะบนใบไม้ที่อยู่บนยอดเขาสูงๆที่อากาศหนาวจัด ปรากฏการณ์นี้นะคะจะไม่มีคำกลางเรียกใช้โดยเฉพาะค่ะ แต่ว่าจะมีในภาษาเหนือแล้วก็ภาษาอีสานค่ะ ซึ่งภาษาเหนือนะคะจะเรียกว่าเหมยค่ะ ส่วนภาษาอีสานเนี่ยจะเรียกว่าแม่คะนิ้งค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าแค่น้ำที่ล่องลอยอยู่ในอากาศเนี่ยเมื่อกระทบกับอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง สามารถแปลงกายเป็นอะไรได้สารพัดอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมฆหมอกน้ำค้าง กระทั่งกลายเป็นน้ำค้างแข็งเหมยค่ะ หรือว่าแม่คะนิ้งนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเกร็ดความรู้เรื่องหมอกแล้วก็น้ำค้างก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาดูค่ะ และหวายนะคะก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะกดติดตามช่อง YouTube Training NIMT ค่ะ แล้วก็จะมี Facebook Instagram TikTok หรือแม้แต่เว็บไซต์ Training NIMT ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ